กลับมาในช่วงนี้คุณผู้ชมครับ หลังจากที่มีกระแสโจมตีประธานรัฐสภานะครับ หลังปล่อยให้มีกำลังทหารจากกองพานกองพลทหารราบที่ เก้า
ค่ะ
นะครับเข้ามาดูแลแล้วก็เข้ามาในพื้นที่อาคารรัฐสภาวันที่ สิบห้า ตุลาคมนะครับที่มีการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินร้ายแรงในกรุงเทพมหานคร
ค่ะ
จนวันนี้นะครับเลขานุการประธานรัฐสภานะครับออกมาระบุว่าทหารนะครับได้ออกจากอาคารรัฐสภาในวันเดียวกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ มั่นใจว่าพรกฉุกเฉินนี้ไม่สามารถกระทบการทำงานฝ่ายนิติบัญญัติได้ครับ นายราเมศ รัตนชเวงนะครับเลขานุการประธานรัฐสภาชี้แจงกรณีที่มีกระแสโจมตีนายชวนหลีกภัย ประธานรัฐสภาหลังปล่อยให้มีกำลังทหารจากกองพลทหารราบที่ เก้า เข้ามาในบริเวณอาคารรัฐสภาวันที่ สิบห้า ตุลาคม หลังมีประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินร้ายแรงในเขตท้องที่กรุงเทพมหานครว่า กำลังทหารดังกล่าวได้ถอนออกจากพื้นที่อาคารรัฐสภาไปแล้วตั้งแต่เวลา ยี่สิบ นาฬิกาของวันเดียวกัน ซึ่งการเข้ามาของกำลังทหารดังกล่าวเป็นการดูแลความปลอดภัยในสถานการณ์สำคัญที่เป็นไปตามข้อกำหนดของการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน โดยเรื่องนี้รัฐสภาไม่ได้ขอร้องนะครับหรือร้องขอเป็นการดำเนินการของฝ่ายรัฐบาลเอง เพื่อดูแลความเรียบร้อยตามปกตินะครับ นอกจากนี้ในช่วงบ่ายของวันที่ สิบห้า ตุลาคม ประธานรัฐสภาเองก็ยังได้ลงไปเยี่ยมพร้อมกับมอบอาหารและน้ำให้กับกำลังทหารที่อยู่ในพื้นที่อาคารรัฐสภาและโดยรอบนะครับ รวมถึงได้แจ้งไปยังรัฐบาลว่ายังไม่มีสถานการณ์ใดที่จะบ่งบอกว่าเป็นกรณีที่น่ากังวล หรือเกิดความวุ่นวายและขอให้นำกำลังทหารออกจากพื้นที่บริเวณรัฐสภา เพราะเหตุว่ารัฐสภาเองมีมาตรการการดูแลรักษาความปลอดภัยในพื้นที่อยู่แล้ว ซึ่งทั้งเรื่องของการตรวจสอบบุคคลเข้าออกในสถานที่และการห้ามพกพาอาวุธ นายราเมศยืนยันอีกด้วยว่ากำลังทหารที่เข้ามาในพื้นที่อาคารรัฐสภาเองและโดยรอบไม่มีผลกระทบต่อการทำงานตามหน้าที่ของฝ่ายนิติบัญญัติอย่างใดนะครับ ซึ่งขณะนี้คณะกรรมาธิการทั้งชุดสามัญและวิสามัญต่างๆได้มีการประชุมตามปกตินะครับ ขณะที่ทางรัฐบาลหรือฝ่ายความมั่นคงเองก็ไม่ได้มีการทำหนังสือขอความร่วมมือมายังฝ่ายนิติบัญญัติเพื่องดการประชุมคณะกรรมาธิการแต่อย่างใด หากจะขอความร่วมมือนะครับต้องทำหนังสือแจ้งมาอย่างเป็นทางการส่วนทางคณะกรรมาธิการพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยแก้ไขเพิ่มเติมก่อนรับหลักการ ระบุว่ามีการงดการประชุมสองวัน เนื่องจากฝ่ายความมั่นคงเองก็ขอความร่วมมือไม่ประชุมเกี่ยวกับการเมืองนั้นนายราเมศระบุว่าไม่ทราบเรื่องนั้นจริงๆครับ ซึ่งอาจจะเป็นการขอความร่วมมือเป็นการเฉพาะนะครับ ส่วนที่จะยื่นขอขยายระยะเวลาในการทำงานของคณะกรรมาธิการออกไป สิบห้า วันนั้นเบื้องต้นก็เวลานี้ก็ยังไม่มีหนังสือมาถึงประธานรัฐสภาครับ
กรณีที่ มีกำลังทหารเข้ามาดูแลความปลอดภัยในบริเวณรัฐสภา เมื่อ วันที่ผ่านมานะครับ ก็ต้องยืนยันว่าขณะนี้กำลังทหารได้ถอนออกจากบริเวณรัฐสภาแล้วตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมา เวลาประมาณ ยี่สิบ นาฬิกานะครับ ที่ผมต้องมาอธิบายเรื่องนี้เนี่ยเหมือนกับมีกรณีที่ คนพยายามโจมตีท่านประธานรัฐสภาว่าทำไมถึงปล่อยให้มีกำลังทหารเข้ามาในบริเวณรัฐสภา ผมต้องเรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับว่าการที่ทหารเข้ามาดูแลความปลอดภัยในบริเวณรัฐสภานั้นเนื่องมาจากก็ได้มีการประกาศ สถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานคร การเข้ามาดูแลความปลอดภัยในสถานที่ต่างๆก็เป็นไปตามข้อกำหนดที่ออกตามประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่รัฐบาลได้ออกมานะครับ รัฐสภาไม่ได้มีการร้องขอครับ